สวัสดีครับ ผมพลทหารชวันวิทย์บุญศักดิ์สังกัดหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 33 และหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลทหารบกที่ 33 ค่ายกวิระจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมบรรยากาศการเรียนการสอน ซึ่งทางหน่วยฝึกทหารใหม่ของเราได้ให้ความสำคัญกับความสามารถของทหารใหม่ และครูทหารใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษา เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับทหารใหม่ และครูทหารใหม่รวมถึงครูนายสิบนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศการเรียนการสอนเชิญรับชมครับ
ทำใหม่นะครับ5 ครั้ง5 ครั้ง1 ครั้ง ง่ายไหมครับคำศัพท์นะครับ ตามคำบอกที่ครูได้บอกนะครับ ประมาณว่าเขียนตามคำบอกนะครับเพื่อนเขียนถูกไหมครับถูกครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ศีรษะ ใครบอกว่าขึ้นมาเขียนให้เพื่อนฟัง กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหาร คิ้วเรามีกี่ข้างครับ
ทุกคนเขียนเสร็จหรือยังครับ
I am Private พัชรพลชัยรุศักดิ์
Very good ครับ
Thank you, thank you. I am Sergeant นิวัฒน์ศรีบุญมา Sir.
Very good แล้วก็มีคำตรงกลางแล้วก็ e อีกทีนะครับ อันนี้คือสระโอครับ
โท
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 ก็คือแปลว่าทั้งคู่เลยครับเจ้านายเรานะครับก็เลยครับ Second สวัสดีครับ I am Private Raksan Samadhi Johnson Dokbua of 33rd Military Circle, Chiang Mai Province. I am also from Chiang Mai Province. I volunteered here because I was inspired by people I know, friends and family, who have also enlisted and have improved their discipline and lives. Tasks and training can be hard at times. The people Instructors and friends one gets to meet here, as well as the learning experiences, make the time here worthwhile. I want to thank my superiors and instructors for their effort and good work. I hope those who are interested also make the time to enlist. Thank you for your time. ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆของทางหน่วยฝึกทหารใหม่ของเราที่ให้ความสำคัญในการเรียนรู้เพิ่มเติมทางด้านภาษาไทยและภาษาอังกฤษครับ ในโอกาสหน้าหากมีกิจกรรมดีๆผมจะมานำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ และสิ่งสำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Facebook Fanpage หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่33นะครับ วันนี้กับผมพลทหารตะวันวิทย์โพศักดิ์ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ